เฮ้ยเฮ้ยตอนนี้ช่องผมมีผู้ติดตามแค่ ยี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ยังเหลือตั้ง เจ็ดสิบสองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่ยังไม่กดติดตาม ฉะนั้นแล้วฝากทุกคนเนี่ยช่วยกันกดติดตามให้ด้วยนะครับผม และอย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์ให้กับคลิปของผมด้วยเลยนั่นเอง ขอบคุณทุกคนที่ช่วยกัน support นะครับผม ฮ่าอยากมีเครื่องเจ็ตสีม่วงอ่ะ แต่ต้องเติม Robux ไม่รู้จะทำไงดี เฮ้ยนั่นมันปุ่มอะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ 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 เฮ้ย อะไร ด็อกด็อกอ่ะ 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 ไอ้ไอ้ เฮ้ย DogBux Shop DogBux Shop ร้านรับบริการขาย Robux ระบบ ไอ ดี บวก pass พร้อมยังรับกดผลปีศาจและกดเก็บพาสใน Blox Fruits ต่างๆ รับสามารถมาใช้บริการได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ
อืม พี่เลสพี่เลสทำไมพี่มี Robux เยอะจัง
อ๋อ พี่ใช้นี่ไง Maru Shop ร้านเติม Robux ไอ ดี Pass พร้อมยังรับกดผลปีศาจอีกด้วย
อืม น่าสนใจ
แต่เดี๋ยวก่อนยังมีรับบริการต่างๆอีกด้วย แค่เนี้ยก็เก่งและก็เทพแล้ว
ได้เวลาเปย์สาว
ฮ่าฮ่า สวัสดีครับ อยู่กับผม Red DeMon นั่นเอง สำหรับวันนี้เนี่ยก็อยู่กับเกม Anime Fighter Simulator นั่นเอง แต่ไม่ได้มาสอนอะไรทั้งนั้น แค่มาบอกว่า ห้า อย่างที่ทำไมคนถึงชอบเกม Anime Fighter Simulator คือมีคนถามค่อนข้างเยอะเลยในไลฟ์ของผมเนี่ย ตอนที่ผมได้ไลฟ์สดเนี่ย ผมก็เลยออกมาทำคลิปให้นะ เพราะว่าตอนในไลฟ์แล้วคนก็ยังถามอีก โอเค เราจะมาทำคลิปกัน ซึ่งขอบอกไว้ก่อนเลยว่ามี ห้า สิ่ง ห้า อย่าง ซึ่งแต่ละคนอาจจะคิดไม่เหมือนกัน หรือบางคนอาจจะมีข้อนอกเหนือจากในข้อที่ผมพูดมาด้วยนั่นเอง ก็คลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปไม่ยาวนั่นเองนะครับ ผมก็อยากจะมาพูดกัน สำหรับข้อแรกสำหรับเกม Anime Fighter เนี่ยเป็นเกมที่อัปเดตค่อนข้างไว ถ้าสังเกตจากเฉลี่ยแล้วเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณอาทิตย์ถึงสองอาทิตย์นะมันจะอัปเดตเลย ซึ่งเป็นเกมที่อัปเดตค่อนข้างจะเร็วจริงๆนะท่านผู้ชม ก็เป็นหนึ่งที่คนชอบมากเลยแบบมาเล่นปุ๊บเฮ้ยเราตันแล้วอยากอัปเดตอะไรเงี้ยมันก็แบบอัปเดตเลยอย่างงี้เนาะ คนก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างพอใจนั่นเองนะ โอเค ต่อไปนะผมเป็นทางด้านของข้อที่สอง ข้อที่สองเนี่ยคือฟาร์มง่ายและสามารถ เอ เอฟ เค ฟาร์มได้ ถ้าเกิดว่าถามว่ามันฟาร์มง่ายและ เอ เอฟ เค ได้ยังไง อันนี้ผมขอตอบเลยว่ามันทำได้จริงๆ ก็อย่างเช่นของผมเนี่ยปกติตอนคืนผมจะเปิดพวกโปรแกรมช่วยในการคลิกให้เองอะไรเงี้ยมาเปิดกับมอนตัวนี้นะครับผม แล้วก็ปล่อยให้มันฟาร์มให้เองอะไรเงี้ย มันก็จะแบบทุกๆเวลามอนตายมอนเกิดผมก็จะเอาเมาส์ไปคลิกไปเรื่อยอะไรอย่างงี้นะ ก็จะเป็นการฟาร์มเงินแบบแบบ เอ เอฟ เค ได้ เป็นการฟาร์มเงินที่ค่อนข้างง่าย เป็นการฟาร์มง่าย และไหนยังสามารถ เอ เอฟ เค เปิดไข่ได้อีกนะ ก็มันจะมีเปิดไข่ มันคือไอ้เปิด star แบบเปิดดาวอ่ะ ก็เป็นการ เอ เอฟ เค เปิดไข่ไปเรื่อยๆนะท่านผู้ชม ก็สามารถที่แบบตอนคืนเราไม่ได้เล่นเราก็เปิดไข่ไว้ก็ได้ แต่ว่าข้อเสียคืออาจจะ กินค่าไฟนะก็มันก็จะมีร้านต่างๆไว้ให้จ้างอยู่นะก็อาจจะมีราคาหน่อยนะสำหรับร้านที่เขารับจ้างอะไรอย่างงี้นะโอเคนะผมสำหรับข้อที่สามเนี่ยทำไมคนคนถึงชอบเกมเกมนี้ขอตอบเลยว่าเพราะว่าเกมนี้เนี่ยเป็นเกมอนิเมะนั่นเองซึ่งถ้าถามว่าทำไมถึงต้องพูดว่าเป็นเกมอนิเมะก็ขอตอบเลยว่าหลายๆ map ที่ติด top ไอ้ popular ในช่วงนี้เนี่ยเป็นเกมอนิเมะซะส่วนมากนะไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits มีอะไรอ่ะ Anime Fighter All Star อะไรอย่างงี้นะโดยรวมแล้วเนี่ยส่วนมาก map ที่ติด popular เนี่ยเป็น map อนิเมะโดยแบบทั้งสิ้นเลยนั่นเองนะก็เป็นอนิเมะทั้งหมดเลยนั่นเองก็เลยทำให้แบบช่วงนี้ชาว Roblox เราเนี่ยก็จะได้เล่นพวก map แนวอนิเมะเยอะๆนะแต่บางคนก็อาจจะไม่เล่นแต่ส่วนตัวเนี่ยถามว่าผมชอบเกมนี้ไหมก็ชอบเลยนะชอบมากๆด้วยนั่นเองนะก็มีอะไรให้เราทำหลายอย่างเลยโอเคข้อที่สี่นะผมข้อนี้จะเป็นข้อที่แบบหลายๆคนน่าจะชอบนะก็คือนอกเหนือจากตัวละครในตู้เนี่ยยังมีตัวละครลับให้เราสุ่มอีกนะครับผมยกตัวอย่างเช่นตู้ที่ผมมีอย่างตู้ เอส เอ โอ นะผมก็จะมีอลิสนะครับผมเป็นตัวลับถ้าเกิดว่ายังสุ่มไม่ได้เนี่ยมันจะไม่มีตัวด้านล่างนะอันนี้คือผมสุ่มได้ก็จะมีกรอะไรเงี้ยมีตัวลับอะไรเงี้ยคือมันจะมีตัวลับอีกตัวหนึ่งที่ออกค่อนข้างยากนะท่านผู้ชมนะเท่านั้นยังไม่พอยังมีตัว shiny นั่นเองซึ่งตัว shiny เป็นยังไงตัว shiny จะเป็นแบบนี้นะตรงชื่อมันจะมีรูปดาวเงี้ยเนี่ยมันจะมีรูปดาวดาวเนี่ยนี่เป็นตัว shiny นะท่านผู้ชมเนี่ยอันนี้ไม่ใช่นะอันนี้เป็นตัว shiny นี่ปะ shiny shiny จะเป็นประมาณนี้นะท่านผู้ชมคือมีแบบนอกเหนือจากตัวลับตัว shiny อะไรเงี้ยให้เราค้นหานั่นเองแต่ตัวลับเนี่ยจะหายากหน่อย shiny ก็หายากนะโอเคอันนี้ก็จะเป็นสำหรับข้อสี่ของเราที่เราจะพูดนะต่อไปไปทางด้านของข้อห้านะผมคือทุกๆครึ่งชั่วโมงเนี่ยจะมีดันให้เราลงนั่นเองซึ่งดันอยู่ไหนดันอยู่ในด่านแรกนั่นเองนะทุกคนเอ๊ด่านแรกนี่คือด่านแรกนะด่านดานบอลเนี่ยทุกคนเข้ามาเล่นทุกคนน่าจะรู้จักนะแล้วก็ให้เข้าไปในดันนะดันอยู่ตรงนี้เลย นี่อันนี้จะเป็นดันนั่นเองนะนี่ปะก็ทุกๆครึ่งชั่วโมงเนี่ยเราจะสามารถลงดันได้แล้วเวลาลงดันเนี่ยก็จะมีของให้เราแล้วก็มี buff ให้เราได้เงินด้วยนั่นเองซึ่งของที่ผมพูดถึงนี่คืออะไรก็คือแบบทุกๆครั้งที่เราลงดันไปถึงห้องที่เท่าไหร่เนี่ยเราจะปลดล็อกไอ้นี้นะปลดล็อก achievement ตรงนี้นะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าเราปลดล็อกไปแล้วเราก็ไม่มีปลดล็อกแล้วนะก็เป็นประมาณนั้นนะแล้วก็ยังมี buff ต่างๆไม่ว่าจะเป็น buff damage buff ได้เงินเพิ่ม buff เอ่อ buff ค่าโชคดีแล้วก็ buff การอัพตัว อี เอ็กซ์ พี เพิ่มขึ้นอะไรประมาณนี้นะท่านผู้ชมเออใช่ท่านผู้ชมผมขออนุญาตเสริมเพิ่มเติมอีกหนึ่งข้อนะท่านผู้ชมเสริมเพิ่มเติมอีกหนึ่งข้อนะก็เป็นข้อที่หกนั่นเองสำหรับข้อที่หกนะครับผมที่ผมมองนะผมชอบลงทางด้านของนี่นะผมเป็นทางด้านของพาหนะนั่นเองซึ่งสำหรับพาหนะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างเลยนะครับผมที่ค่อนข้างจะเฟี้ยวเลยนี่เป็นไงก็เป็นพาหนะต้องทำ quest ก่อนนะคือทุกด่านเนี่ยจะมี quest อย่างเงี้ยให้ทำทุก quest เลยนั่นเองก็ไปทำแล้วก็จะปลดล็อกยานพาหนะนั่นเองซึ่งสำหรับนี้ก็จะเป็นหกสิ่งนะครับผมที่คนเนี่ยทำไมถึงชอบเล่น Anime Fighter Simulator ก็ ถ้าเกิดว่ามีคนไหนเนี่ยตรงกับในหกข้อนี้หรือว่าตรงแค่บางข้อหรือว่ามีข้อนอกเหนือจากข้อพวกนี้เนี่ยสามารถคอมเมนต์นะครับผมได้เลยนั่นเองสำหรับคลิปนี้เนี่ยขอตัวลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมนะครับผมกดกระดิ่งด้วยเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยถ้าเกิดไม่กดกระดิ่งเนี่ยคลิปจะไม่แจ้งเตือนนั่นเลยนั่นเองนะต้องกดกระดิ่งด้วยโอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนไปแล้วนะครับผม สวัสดีครับบ๊ายบาย